พี่น้องคะ แสงดาวไปตลาดมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ได้ผลไม้มานะคะ อันนี้แอปเปิ้ล เพิ่นว่าแซ่บแซ่บว่าซั่น สิแม่นบ่นะคะ อันนี้ก็องุ่นพะนะพี่น้อง องุ่น อันนี้พุทราจีนพะนะ ไม่ใช่พุทรา พุทราช็อกโกแลตพะนะพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นรสใดเด้อค่ะเด้อ เบิ่งนะคะ หน้าตาผลไม้นะคะ เดี๋ยวแสงดาวชิมเบิ่งก่อน คือหมากเล็บแมวนี่ล่ะ <laughs> กินเบิ่งคือหมากเล็บแมวนี่ล่ะค่ะ มันเปียกกรอบแกรบนะคะ พุทราช็อกโกแลตพะนะ อันนี้แอปเปิ้ลพะนะ แอปเปิ้ลหยังบุ เจ้าหญิงหรือแม่หยังนี่แหละ อันนี้องุ่นว่าซั่น หน้าตาผลไม้นะคะ เพิ่นว่าพุทราช็อกโกแลตพะนะพี่น้อง แต่ว่าสีผิวคือช็อกโกแลตซื่อๆ เด้ค่ะ ข้างในกับเป็นคือแอปเปิ้ลนี่ล่ะค่ะ เป็นคือแอปเปิ้ล เป็นเนื้อ เนื้อคือแอปเปิ้ล เปลือกสิเป็นกรอบแกรบนะคะ เป็นคือหมากเล็บแมวบ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าบ่เปรี้ยวคือเล็บแมวนะคะ อันนี้ก็องุ่นว่าซั่นว่า ชิมเบิ่งก่อน บ่ล้างก็ชิม วิตามินสูงเนาะค่ะ บ่ให้เพิ่นตั๋วได้เนาะค่ะเนาะ บ่ให้เพิ่นตั๋วได้ ผลไม้นะคะ ชิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม หวานอีหลีเด้อพี่น้อง ผลไม้องุ่นสีเขียวๆ มีรสหวานไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่มีเมล็ดนะคะ บ่มีเม็ดค่ะ มีรสหวาน อยากไปหาเรียนนะคะเนาะ ไม่เปรี้ยวนะคะ สีเขียวๆ อันนี้พุทราช็อกโกแลต อันนี้แอปเปิ้ลเจ้าหญิง ว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้บ่ทันได้ลองเลยค่ะ ยังไม่ได้ทดสอบเลยว่าเป็นยังไง แต่บ่ทันได้ล้างอยู่เด้อพี่น้อง ทดสอบเบิ่งเนาะค่ะ แซ่บบ่ เป็นเนื้อทรายๆ นะคะ เป็นเนื้อทรายๆ สิอิ่มย้อนซิมนี่ล่ะพี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ